วัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากอีกอย่างหนึ่งของผู้ที่ทำการค้าการขายหรือว่านักธุรกิจ ก็คือ กังหันลมวัดแชกงหมิว เชื่อกันว่าสามารถพัดพาเอาสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตไปได้ การหมุนกังหันกลับทิศนั้นจะช่วยหมุนพลิกชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดี ในคลิปนี้คุณผู้ชมจะได้รับทราบว่าวัดแชกงหมิวนั้นอยู่ที่ไหน มีความเป็นมายังไง มีวัตถุมงคลอะไรบ้าง แล้วก็วิธีการบูชาวัตถุมงคลของวัดนี้นะครับ คำว่าแชกงนั้น หมายถึงแม่ทัพแชกง ผู้ที่ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของวัดแห่งนี้นะครับ ส่วนคำว่าหมิวนั้นหมายถึงกังหันลม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ท่านแชกงได้ใช้ในการออกศึก วัดแชกงหมิวหรือว่าวัดกังหันตั้งอยู่ในเขตไทเหวยฮ่องกงนะครับ มีตำนานเล่าว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อนนั้น มีโจรสลัดออกมาปล้นสะดมไปทั่วนะครับ ชาวบ้านก็ต่างพากันหวาดกลัวและก็หลบหนีเอาตัวรอดกัน มีหญิงชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ ที่กำลังจะพาลูกๆหนี ในระหว่างทางนั้นก็ได้พบกับผู้เฒ่าที่มีหนวดเครายาวนะฮะ มีท่าทางน่าเกรงขาม หญิงชาวบ้านคนนั้นก็จึงบอกให้ผู้เฒ่าท่านนั้นรีบหนีไป แต่ว่าผู้เฒ่าก็กลับบอกว่าไม่ต้องหนี ให้รีบกลับไปที่หมู่บ้าน แล้วก็ให้ชาวบ้านที่ยังเหลืออยู่นั้นช่วยกันพับกระดาษเป็นกังหันลม แล้วเอาไปติดไว้ที่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็จะพ้นภัย หญิงสาวนั้น ก็เชื่อแล้วก็ทำตามคำบอกนะฮะ แล้วก็เป็นที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่งนะครับ พวกโจรสลัด เมื่อมาถึงหมู่บ้านแห่งนี้ก็ได้พากันผ่านไปทำให้ ชาวบ้านนั้นรอดพ้นจากการถูกปล้นสะดมนะ ชาวบ้านต่างก็พากันเล่าขานว่าชายชราที่เห็นนั้น คือแม่ทัพแชกง ก็จึงได้ร่วมกันนะครับ สร้างศาลเจ้าขึ้นมาเพื่อกราบไหว้บูชา ต่อมาก็ได้สร้างเป็นวัดขึ้น และก็ได้รับการบูรณะจนเป็นวัดที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ แม่ทัพแชกงเป็นทหารเอกในสมัยราชวงศ์ซ่ง ผู้ที่คอยอยู่เคียงข้างปกป้องอารักขาจักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์ซ่งนะครับ เป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีนะมีความสามารถเป็นเลิศในการรบจนได้รับการยกย่องให้เป็นเสมือนเทพเจ้า ในเวลาที่ออกรบทุกครั้งนะครับ ท่านก็จะพกเอาสัญลักษณ์รูปกังหัน4ใบติดตัวไว้ แล้วก็จะติดไว้ที่ด้านหน้ารถศึก เพื่อเสริมกำลังใจให้กับกองทัพ เหล่าทหารก็มีความเชื่อว่ากังหันนี้จะช่วยให้มีอำนาจที่เข้มแข็งและก็นำพาแต่ความโชคดี กังหันลมวัดแชกงนะครับ ช่วยดึงดูด นำพาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้พัดออกไปนะฮะ ความหมายของใบพัดทั้ง4นะครับ ใบที่1หมายถึงการเดินทางไปไหนมาไหนก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายนะครับ ใบที่2หมายถึง มีสุขภาพที่แข็งแรง มีอายุยืนยาวนะครับ ใบที่3หมายถึงโชคลาภนะฮะเงินทองจะไหลมาเทมาทำการค้าขายหรือทำธุรกิจต่างๆก็จะมีกำไรและก็ ธุรกิจจะเติบโตรุ่งเรืองนะครับ ใบที่4เป็นความปรารถนาคิดหวังสิ่งใดก็จะสมความปรารถนาทุกประการ เมื่อท่านได้กังหันวัดแชกงหมิวมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จี้กังหัน แหวนกังหันหรือว่าแผ่นทองนะจากวัดแชกงหมิวมาแล้ว ถ้าหากนะครับต้องการที่จะปลุกเสกด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็ให้นำไป วนนะด้านบนของกระถางธูป นะในวัดจีนหรือศาลเจ้านะครับวนตามเข็มนาฬิกานะ3รอบแล้วก็หยิบเอาผงธูปในกระถางนั้นมาโรยบน วัตถุมงคลนั้นๆนะครับก็เป็นอันเสร็จพิธี สำหรับการสวมใส่นะหรือว่าการนำมาใช้เป็นครั้งแรกนั้น ก็ให้เริ่มใส่ตามวันเกิดนะครับถ้าท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ก็ให้เริ่มใช้เริ่มใส่ในวันพฤหัสบดี นะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ก็ให้ใส่ในวันพุธกลางวันนะ ผู้ที่เกิดวันอังคารให้ใส่ในวันศุกร์ คนที่เกิดวันพุธกลางวันให้เริ่มใส่ในวันจันทร์นะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนให้เริ่มใส่ในวันเสาร์ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ก็ให้เริ่มใส่ในวันอาทิตย์ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ให้ใส่ในวันอังคารนะ และผู้ที่เกิดในวันเสาร์ให้เริ่มใส่ในวันพุธตอนกลางคืนนะครับ ในการขอพรจากท่านแชกงนะฮะก็จะมีรูปแบบนะส่วนใหญ่ก็จะ ขอพรจากท่านด้วยรูปแบบดังต่อไปนี้นะครับ ให้กล่าวว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรพ.ศ.อะไร ข้าพเจ้าชื่อเกิดวันที่เท่าไหร่ก็บอกไปนะ แล้วก็ขอพรบอกว่าขอกราบสักการะขอพรจากท่านแชกง ได้โปรดอำนวยอวยพรให้ข้าพเจ้านั้นพบแต่สิ่งที่ดีๆทั้งโชคลาภเงินทองและความสำเร็จในการค้าขายการทำธุรกิจขอให้ข้าพเจ้านั้นแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงมีสุขภาพที่แข็งแรงมีอายุมั่นขวัญยืนด้วยเทอญ เสร็จแล้วเราก็นำวัตถุมงคลเหล่านั้นไปใช้ได้นะครับขอเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของแผ่นทองวัดแชกงหมิวนะครับเมื่อท่านได้มาควรจะนำนะครับใส่ในกระเป๋าสตางค์หรือว่าในลิ้นชักที่เก็บเงินนะที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินต่างๆนะหรืออาจจะเป็นสมุดบัญชีก็ได้นะครับ เมื่อได้แผ่นทองมานะสมมติว่าถ้าเป็นกระเป๋าสตางค์นะกระเป๋าเงิน นำเอา ผงธูปที่ท่านได้มานะครับ ใส่ซองซิปเล็กๆเอามาวางบนฝ่ามือ แล้วนำแผ่นทองมาประกบอีกทีหนึ่ง แล้วก็ให้นำธนบัตรนะแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดที่เรามีนะครับเอามาประกบแล้วก็ ยกขึ้นเหนือศีรษะแล้วก็ กล่าวคำ ขอพรจากท่านดังกล่าวที่ว่ามาแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ให้นำ เงินนำผงธูปนั้นนำ แผ่นทองนั้น ไปไว้ในกระเป๋าสตางค์ของเรานะครับเอาไว้ในซอกหลืบที่ลึกที่สุดที่เราจะไม่นำมาใช้นะเป็นเวลา7วันหรือมากกว่านั้นนะครับ ถ้าจะเก็บไว้เลยก็ได้หรือว่าจะหลังจาก7วันเราจะนำไปใช้ก็ได้นะเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็เรียกทรัพย์เข้ามาในกระเป๋าของเราเพิ่มเติมนะครับ